ท่านประธานในพิธีกำลังเดินเข้าสู่ เวทีนะคะ เพื่อทำพิธีบวงสรวง
นี่คือเรือไฟของอำเภอโพนสวรรค์นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน งดงามวิจิตรการตามากๆเลยค่ะ
โอ้โห เจ็ดแล้วนะเจ็ดแล้วนะ โอ้ โห แปดแล้วและครั้งที่เก้า โอ้ โห และในช่วงต่อไปนะครับก็จะขอมอบหน้าที่นี้นะครับให้กับท่านอาจารย์นนท์มนนคราชนะครับได้เป็นผู้ดำเนินการเจ้าพิธีเป็นลำดับต่อไปนะครับผมขอเชิญท่านอาจารย์นนท์มนนคราชได้ดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับ
Next, may I invite a Brahman Ajahn Non Mon Nakharat to make the worship with the holy offerings at the ceremony place, followed by throwing flowers, please.
ขณะนี้ท่านทั้งหลายกำลังอัญเชิญเครื่องสักการะบูชา ขึ้นอย่างแท่นประรำพิธีโดยการนำของท่านดร.มณพรเจริญศรี ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการพร้อมทั้งท่านวันชัยจันทร์พรท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับวันนี้พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการต่างๆก็ได้ร่วมอัญเชิญเครื่องสักการะบูชาเพื่อถวายในคืนเพ็ญ15 ค่ำเดือน 11เป็นพุทธบูชาแด่รอยพระพุทธบาทณแม่น้ำนำ มัทามหานาที
โอ้ จุดพลุอีกแล้ว
เมื่ออัญเชิญเครื่องสักการะขึ้นเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ประกอบพิธีถวายเครื่องสักการะบูชาพร้อมถวายเรือไฟโดยจะมีท่านดร.มณพรเจริญศรีท่านรัฐมนตรี้ช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในการจุดธูปเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัย
โอ พระจันทร์ตรงกันเลย อุ้ยสวยงามมาก
เชิญท่านที่อัญเชิญเครื่องสักการะบูชา
เรือไฟตรงกับ
ได้ อัญเชิญเครื่องบูชาไว้บนโต๊ะเลยครับ
พระจันทร์พอดีเลยค่ะทุกคน สวยงามจริงๆเลยค่ะภาพนี้ สุดอลังการเลย ของอำเภอโพนสวรรค์ค่ะ นี่คือเรือลำที่3แล้วนะคะ ของค่ำคืนนี้
ซึ่งตามความเชื่อแต่โบราณของเราชาวนครพนมในการจัดเรือไฟตั้งแต่โบราณเราจะทำเรือไฟสานจากไม้ไผ่ประกอบด้วยการแทงหยวกกล้วยหรือประดับด้วยกาบกล้วยนะครับเพื่อที่จะ
ตรงกันเลยสวยงามมาก สวยงามวิจิตรการตามากๆเลยค่ะ
เป็นการถวายลอยในแม่น้ำเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทเป็นพุทธบูชาในวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 11 ตามประเพณีโบราณที่เราปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานจนมีการวิวัฒนาการสร้างเรือไฟประยุกต์นะครับและเราก็เป็นเรือไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหาชมที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนอกจากนครพนมเพราะเรือไฟหนึ่งลำนั้นใช้ไม้ไผ่มากกว่า 5,000 ลำนะครับในการประกอบเรือไฟและประกอบด้วยตะเกียงมากกว่า 8,000 ดวงเป็นอย่างต่ำนะครับบางลำที่เป็นลำใหญ่ความยาว 80 เมตรก็ใช้ ตะเกียงประมาณ 10,000 ดวงนะครับซึ่ง
อ๋อแต่ละลำเนี่ยใช้ตะเกียงหมื่นดวงเลยนะคะทุกคน
เป็นความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนในอำเภอต่างๆนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับช่วยกันสนับสนุนกิจกรรมและประเพณีวัฒนธรรมดีงามของเราชาวจังหวัดนครพนมนะครับในวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 11 ผู้คนจึงหลั่งไหลมานครพนมเพื่อหนึ่งมาสักการะองค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช
ที่ทุกท่านเห็นแสงไฟอยู่เนี่ย แล้วก็ใช้ไม้ไผ่ในการประกอบ โครงของเรือนะคะ แล้วก็ใช้ตะเกียง
8 อายุ 2,000 กว่าปี 2 ได้มาสักการะองค์พระยาศรีสัตนคราชเพื่อขอพรขอบารมี 3 นะครับเพื่อมาร่วมถวายเรือไฟ
สวยงามจริงๆเลยค่ะทุกคน
นะครับในวันออกพรรษาเพื่อเป็นพุทธบูชาแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบูชารอยพระพุทธบาท